เหตุการณ์ 4-0 มาจะกลับมาได้ไหมในโลกฟุตบอลนั้นต้องบอกเลยว่ามันถามว่าทำได้
อืม
แต่ถ้าเป็นความเป็นจริงแล้วคือไม่มีทาง นะฮะ
<laughs> คือถ้าความเป็นจริงแล้วมันโอ้โหมันโอ้ผมจะนึกเกมไหนก็นึกไม่ออกนะในนัดชิงชนะเลิศนะครับ
เดี๋ยวคงไม่ได้มาคุยกันว่ามันยังไม่มีทางเพราะอะไร
ครับนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าสมมติแตงขออนุญาตนะบอกว่าเฮ้ยไทยแชมป์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ฟุตบอลยังไม่จบ2นัดนี่คงจะเป็นบอกแชมป์ไม่ได้
ครับ
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์กิ้งกือตกท่อไปเยอะ
ครับ
นะในโลกใบนี้ทีมนำไป 4-0 แพ้ 5-4 ก็มาก
ครับ
นะเพราะฉะนั้นในเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะฮะฉะนั้นจะถามว่าจะเกิดขึ้นอีกไหมถามว่ามันก็ได้ก็เป็น
อืม
0.001% ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แต่ถ้าดูในสถานการณ์ของทีมอินโดซึ่งมีผู้เล่น
ครับ อืม
character เป็นแบบนี้ทีมเป็นแบบนี้ขนาดทีมเป็นแบบนี้กับทีมชาติไทยขนาดทีมแบบนี้ผู้เล่นลักษณะเป็นแบบนี้ขวัญกำลังใจเป็นแบบนี้นี่ต้องบอกเลยว่า
อืม
เราเปิดโต๊ะเลี้ยงโต๊ะจีนได้เลย เตรียมโต๊ะจีนไว้เลย
<laughs> เลี้ยงเลยนะพ่อครับ
เลี้ยงเลยครับ